6 ข้อที่ต้องรู้เมื่อคุณชอบคนโลกส่วนตัวสูงค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณจะต้องยอมรับในตัวของเขาและเธอให้ได้นะคะ คุณจะต้องไม่บังคับให้เขาหรือเธอเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่เข้าสังคม คุณต้องยอมรับว่าเขาหรือเธอชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คุณจะต้องให้เวลาเขาหรือเธอได้อยู่กับตัวเองค่ะ คุณจะต้องไม่รบกวนเวลาของเขาหรือเธอมากเกินไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เวลาที่คุณอยากจะชวนเขาหรือเธอไปเที่ยว คุณควรเลือกสถานที่ที่มีคนไม่พลุกพล่านค่ะ อย่างเช่นสถานที่ที่มีความเป็นส่วนตัว ไปทะเลที่มีชายหาดส่วนตัวค่ะ หรือจะไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาในสถานที่ที่คนไม่เยอะค่ะ เพราะเขาหรือเธอจะชอบความเป็นส่วนตัวไม่ชอบไปสถานที่ที่มีผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ ข้อ 4 ค่ะ คุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาหรือเธอเนี่ยชอบที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณด้วยวิธีไหน อย่างเช่นบางคนนะคะ อาจจะชอบการสื่อสารโดยการโทรศัพท์เพียงอย่างเดียว และก็คุยเพียงระยะเวลาสั้นๆ ไม่คุยยาว ไม่คุยนาน ไม่ชอบที่จะพูดเยอะ บางคนนะคะอาจจะไม่ชอบการคุยโทรศัพท์เลย อาจจะชอบการส่งข้อความการแชทเพียงอย่างเดียวค่ะ คุณจะต้องรู้ให้ได้ค่ะว่าเขาหรือเธอชอบการติดต่อสื่อสารแบบไหน เพื่อที่ว่าคุณจะสามารถติดต่อกับเขาหรือเธอได้ โดยที่เขาหรือเธอเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกรำคาญคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 5 ค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวให้เหมือนเขาหรือเธอ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเหมือนเขาหรือเธอนะคะ คุณก็เป็นตัวของคุณเองค่ะ เพียงแต่คุณต้องมีความเข้าใจในตัวเขาหรือเธอมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ และข้อ 6 เป็นทริคเล็กๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ผู้หญิงที่มีความโลกส่วนตัวสูงส่วนใหญ่แล้ว เธอจะชอบคนที่มีความโรแมนติกค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Tip Confident ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย